เจ๊เจ๊อย่ามาขามสดนะจ๊ะมี
นี่ชิมได้เลยนะฮะร้านเจ๊อ้อยนะฮะ เจ๊อ้อยกั้งดองปูทะเลไข่ดองเจ้าก่อเยาวราชแปดสิบปีนะครับ
ละร้อยเดียวจ้าอย่างเงี้ยค่ะร้อยเดียว รับไหมจ๊ะ สดสดใหม่ๆกันเลยเจ๊อ้อยเจ้าเก่าเยาวราชเจ้าแรกมีเจ้านี้เจ้าเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
นี่ครับ อ่ามาดูน้ำยำนิดนึงโอ้โหน้ำยำ อะไรจะขนาดนั้นนะฮะนี่ถ้าขายหมดนี่ผมว่าได้หลายตังค์นะเนี่ย
อันนี้
เป็นกะละมังนี้เลยนะฮะ กะละมังนี้ มีอีกไหม
วันละสองกะละมังค่ะ
สองกะละมังโอ้นี่ใครเป็นคนทำน้ำจิ้ม
นี่ค่ะ
อ๋อพี่อ้อยทำเองนะฮะ
ตู้เย็นเทเอาไป
สูตรของพี่อ้อยเองนะครับ
ใส่เลยกินวันละนิดละหน่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เองนะใช่ไหมเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ
นะจ๊ะ
ใช้พริกสดนะฮะ ใช้พริกสดกระเทียม น้ำปลามะนาวนะฮะ ส่วนผสมหลักๆนะ
พี่จ๋าส่องเลยค่ะส่องเลย
นี่ครับนี่ครับ ยอดเลย
สดสด
เราก็จะมีเครื่องเคียงอันนี้คือเขาเรียกว่าเครื่องเคียงมันจะมี
ค่ะเครื่องยำยำเครื่องยำไม่พร้อมเลยค่ะ
เครื่องยำ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
จะมีของของกุ้ง มันจะมีอยู่สามอย่าง
ก็มีมะขามหอมแดงมีมะระมีกระเทียมมีพริกสดจ้ะผักชี
อ่า นี่ ผักชี
แล้วก็ใบสะระแหน่
ใบสาระแหน่ <laughs> ใบสาระแหน่ก็มีนะฮะนี่ครับ
ก็กุ้งแช่น้ำปลาทั่วไปอะค่ะแต่เรามาเราจะเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มค่ะ
อ๋อใช่ใช่ อ๋อเด็ดที่น้ำจิ้ม
กับกับเนื้อเนื้อสดของกุ้งเพราะเป็นกุ้งธรรมชาติ
โอ้เนื้อเด้งเนื้อเด้งเนื้อเด้งเหมือนคนขายไหม
เด้งดึก
<laughs> มันเด้งเหมือนคนขายเลย
คนชิม เด้งเหมือนคนชิมค่ะ
นะครับ คนชิมก็เด้งนะ นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนในในพื้นที่นี้เองที่มาซื้อหรือว่า
ก็แล้วแต่บางทีเขามาซื้อของเขาก็แวะซื้อค่ะ
เอาแวะซื้อมาเห็นก็สะดุดตาก็มาซื้อ
จ้ะ
บางคนก็ดูในเพจนะฮะ
คนใช่คนที่กินเขาก็คนที่ชอบกินเขาก็แวะซื้อ
ดูในเพจ อ๋อครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่เขาเขาเห็นนะอ๋อนี่ครับ พื้นที่ตรงนั้น
ไปเลยด้านหลังเลยพี่เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยไปดูของ
นะครับผมขอดูนิดนึง โอ้นี่ครับ พื้นที่ด้านหลังนะฮะนี่ครับ ปูไข่นะฮะ เอ๊ะทำไมไม่จ้างพี่อ้อยไม่จ้างคนไอ้นี่ขั้นตอนนี้ผมว่ามันยุ่งยากลำบากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ให้เด็กๆเขาทำ ทำเองดีกว่าเนาะ มันจะได้อ่า
ไม่ค่อยว่างกัน
อ๋อครับ นี่ครับนี่พอเสร็จแล้วจะมาแช่น้ำแบบนี้ให้มันเด้งนะแล้วก็ น้ำเกลือให้มันเด้งแล้วก็ล้างทำความสะอาดด้วยในตัว นี่คือเนื้อปู
สดสดเลยค่ะ
ปูม้าสดๆนะฮะ
ปูม้าสดสด
โอ้โหดูไข่ก่อนเยิ้มขนาดนี้เลย
ใช่
บางคนนึกว่าเอาไข่ไปยัดไว้ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ค่ะไข่แท้ๆเลยไข่ออกมาจริงๆเลย
มันเป็นไข่ธรรมชาติไข่แท้ๆเลย โอ้โห ปูไข่นี้มันจะราคาแพงกว่าปูเนื้อเนาะ โดยโดยธรรมชาตินะฮะ ปูไข่จะแพงกว่าปูเนื้ออยู่แล้วนะฮะ อืมนู่นนะครับเสร็จแล้วก็ไปผึ่งนะ อันนู้นจะเป็นโซนของปู ปูดำนะฮะ ปูดำปูดำ เอามาล้างกันก่อนนะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นกั้ง นี่เป็นกั้ง ตรงนี้เป็นกั้งนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเครื่องเคียงต่างๆหลังร้านนะตรงนี้นะ พื้นที่ ทำงานนะตรงนี้จะเป็นพื้นที่กว้างนะค่อนข้างกว้างนะฮะ ครับปูไข่ไปแล้วครับด้านหน้า เยอะจริงๆครับ นี่ครับล้างเสร็จแล้วก็มาตรงนี้เลยมาเรียงกันตรงนี้เลยฮะ นี่ครับ มีแต่ไข่ทั้งนั้นเลยฮะไม่ว่าจะเป็นปูไข่กั้งไข่ ปูดำไข่นะฮะมีแต่ไข่ทั้งนั้นเลยฮะร้านนี้ ร้านเจ๊อ้อยนะฮะ โอ้โหเยิ้มๆเลย ค่อยๆบรรจงกรีดนะฮะกรีดไข่มันนะฮะนี่ครับพิถีพิถันมากฮะ
เดี๋ยวมันเละ
เดี๋ยวมันจะเละนะอ้าวทำไมไข่สองสี
มันมีน้ำตื้นกับน้ำอะไรนะ
อ๋อกุ้งน้ำตื้นน้ำลึก
สีขาวกั้งน้ำลึก
สีขาวกุ้งกั้งน้ำลึกสีแดงกั้งน้ำตื้นอ๋อมีสองแบบนะฮะ จริงๆกั้งเท่าที่ผมรู้มามันอยู่ในรูนะมันจะอยู่ใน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 เลนนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีการถีบกั้งถีบอะไรด้วยนะ แต่ว่าเวลามัน อ่าน้ำมันก็ต้องลงสู่ทะเลอยู่ดีนะฮะ ไข่สวยมาก อือหือ ใครมาก็ต้องหันกลับมาเลียวหลังมาดูนะโอ้โหมันอะไรขนาดนั้นนะ Amazing นะ Amazing Seafood Thailand นะเยาวราช Chinatown Thailand นะครับ
ดูได้ทางเพจ
อ่ามีเพจนะฮะ เพจ Facebook ชื่อว่าเจ๊อ้อยกั้งดองปูไข่ดองนะฮะ ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับเบอร์โทรส่วนใหญ่ใครรับรับสายเวลาโทรมาสั่งครับ
รับส่วนมากลูกค้าจะสั่งทาง Lalamove LINE MAN
ทาง อ๋อ Lalamove LINE MAN นะครับ แล้วก็นี่คือหน้าร้านหน้าร้านคือส่วนใหญ่คนทั่วไปที่เขามาเห็นมาเจอกันหน้าร้านแล้วซื้อขายกันตรงนี้เลยนะครับ
ถ้าลูกค้าประจำอะเขาก็จะมาของเขาอยู่ดี
อ๋อถ้าลูกค้าประจำเขาจะรู้เขาจะมา ตรงนี้ค่อนข้างหาที่จอดรถลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังพอได้มีที่มีที่จอดนะที่เป็นรายชั่วโมงนะฮะ นี่ครับดูกั้งครับดูกั้งก่อนอู้ไม่จะโว้ยอะไรจะขนาดนั้นนะฮะ กั้งไข่ล้วนๆนะฮะ กั้งไข่ล้วนๆเลย นี่ครับ นี่เป็นไงเป็นไง นี่ราดราดฉ่ำๆไปเลยราดฉ่ำๆไปเลย ราดกันให้ฉ่ำอย่างนี้ไปเลย ราดกันให้ฉ่ำๆไปเลยแบบนี้ ของแท้ต้องอย่างนี้ ของแท้ต้องแบบนี้ แบบนี้ ร้านเจ๊อ้อยนี่สุดยอด
พลอยขอน้ำปลาตักให้หนูหน่อย
มันสุดยอดสุดยอด สุดยอดทางพร้าวเลยครับนี่ครับประทานโทษฮะ
ขีดร้อยหกสิบค่ะลูกค้าเลือกได้นะจ๊ะ มีเครื่องยำมีน้ำยำ
ร้อยหกสิบ นี่ราดให้ฉ่ำไปเลยนี่ ราดกันให้ฉ่ำไปเลยเออแบบนี้ นี่มันต้องแบบนี้ เด็ดเด็ด แพงไม่ว่าให้อร่อยนี่
แพงไม่ว่าค่ะ
แพงไม่ว่าให้อร่อยอย่างเดียว
ส่วนมาก
ถ้าแพงแล้วไม่อร่อยนี่เรียบร้อย
เรียบร้อยอยู่ไม่ได้หรอกแปดสิบปีแล้ว
<laughs> อยู่ไม่ได้เราแปดสิบปีนะฮะประทานโทษนะนี่
แพงแล้วไม่อร่อย
การันตีโดยน้องน้องนุชดวงชีวันนะไม่ใช่ชื่ออะไรไม่รู้
เปรมค่ะ
<laughs> น้องเปรมอ๋อน้อง
แวะได้นะคะชิมก่อนได้ค่อยซื้อ
อ๋อน้องเปรมนี่ไงเบอร์น้องเปรมมาสั่งได้นี่น้องเปรม
ปากให้ซื้อไปค่ะ
น้องน้องเปรมเบอร์มือถือน้องเปรมใช่ไหม
ใช่ค่ะเบอร์เปรม
แต่โทรจีบไม่ได้นะโทรสั่งได้นะฮะศูนย์เก้าห้าเจ็ดหนึ่งแปดเก้าเก้าห้าเจ็ดนะฮะ
ชิมก่อนได้นะคะ
ชิมก่อนได้นะครับโอ้ชิมไม่ไหวแล้วตัว
ถูกปากให้ซื้อไป
ตัวเบลเลอร์อ๋อถูกกว่าก็ซื้อไปนะฮะด้านหน้าก็จะมีการชิมนะฮะถ้าเกิดชิมแล้วไม่ซื้อโดนทุบนะฮะเอาไม่ใช่ครับล้อเล่นนะฮะ ดูครับกั้ง ทั้งปูทั้งกั้งอยู่ด้านหลังนู้น backup นะฮะพี่อ้อยเป็นคนทำเองนะฮะเจ๊อ้อยนะ อ๋อ อันนี้ยำเรียบร้อยแล้วมาวางทางนี้นะยำเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท นี่เฮานี่เฮา โอ้โหราดอีกแล้ว นี่
ปูยำมะขามสดก็มีนะคะ อันนี้จะใช้มะขามสดๆเลย
อืม ปูยำมะขามสด
ใช่ เอามะขามสดมาปั่นทำเป็นน้ำน้ำยำ
อืม
ถ้าถึงมันมันจะมีฤดูยำมะขามสดกับ น้ำยำมะดัน
อ๋อน้ำยำมะดัน
ใช่ อันนี้จะเป็นน้ำยำมะขามสดเลย เพราะว่าเอาปูสด ปูจืด
อือฮึ
มาดองแป๊บหนึ่งแล้วก็
ครับ
ราดกับน้ำยำสด
โอ้ครับ น่ากินมากเลยเนาะ
ๆใช่
ต้องไปแอบดูที่บ้านเนี่ย เพราะว่าที่นี่ไม่ได้แน่นอน มันประเจิดประเจ้อนะฮะ
จ้า
แล้วก็อาจจะอายคนนะฮะ <laughs> ซื้อกลับบ้านไปดูที่บ้านแน่นอนนะฮะ อร่อยมากนะฮะ นี่ครับ
เราจะลงสิคะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ร้านเจ๊อ้อย กั้งดอง ปูทะเลไข่ดองเจ้าเก่าเยาวราชครับผม อันนี้เขาออเดอร์เหรอเขาสั่งใช่ไหม อ๋อปูดำปูดำ
Someone wanted done it.